เอาโยน ตอนเช้าเช้ามันหิวใช่ไหม โยนให้มันโยนให้มัน
เย็นไม่หิว
ฮะ
ตอนเย็นไม่หิว
โยนให้มันดี
เฮ้ยโคตรเท่
ๆฮะ
โคตรเท่
ปลาเผือกมีไหม
ไม่มีเลย
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ปลาที่ปากใหญ่
เอาป้อนเข้าปากมัน
ป้อนไปแล้ว
ป้อนเข้าปากมันเอาเอาเอาใส่เข้าปากมันดีๆว่ายว่าย
เฮ้ย
ป้อนเข้าปากมัน โอ้ย
เออ